43 ทันทกรรมวัตถุ ว่าด้วยการลงทัณฑกรรมสามเณร ข้อ 107 สมัยนั้นสามเณรทั้งหลายไม่มีความเคารพไม่มีความยำเกรงมีความประพฤติไม่เข้ากันกับภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายพากันตำหนิพระนามโพลธนาว่า ไฉนพวกสามเณรจึงได้ไม่มีความเคารพไม่มีความยำเกรงมีความประพฤติไม่เข้ากันกับภิกษุทั้งหลายเล่า จึงกราบทูลเรื่องนี้ให้พระผู้มีพระภาคทรงทราบ พระผู้มีพระภาครับสั่งว่าภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้ลงทัณฑกรรมแก่สามเณรผู้ประกอบด้วยองค์ห้าคือ 1. พยายามเพื่อความเสื่อมลาภแก่ภิกษุทั้งหลาย 2. พยายามเพื่อความพินาศแก่ภิกษุทั้งหลาย 3. พยายามเพื่อความอยู่ไม่ได้แก่ภิกษุทั้งหลาย 4. ด่าบริภาษภิกษุทั้งหลาย 5. ยุยงภิกษุกับภิกษุให้แตกกัน ภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้ลงทัณฑกรรมแก่สามเณรผู้ประกอบด้วยองค์ห้าเหล่านี้ ครั้งนั้นภิกษุทั้งหลายได้มีความสงสัยว่า จะพึงลงทัณฑกรรมอย่างไรหนอจึงกราบทูลเรื่องนี้ให้พระผู้มีพระภาคทรงทราบ พระผู้มีพระภาครับสั่งว่า ภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้ลงทัณฑกรรมคือการห้าม